เราบ่เอา อยู่เฮียนเราหลายแล้ว
เนี่ย
แต่ผัวเราก็ไปบวช
ปลื้มใจจังเจอแม่ห้าง
จะขึ้นตาย้อน
ขอบคุณครับ
มีเสน่ห์เป็นกอง ตั้งจ้องจะมาจ้า
ให้น้องมาได้ไงกัน
จ้าจ้า
คนเดิมก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
กิน
เฮ้ยเฮ้ย
มองไหนก็ดู
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วันละพลพันลายดีแม่ห้างมหาเสน่ห์ที่กว่าสาวๆนักเรียนมอแม่ห้างจังเจ้าจังกว่าสาวๆนักเรียนมอ
โอ้น้อไอ้น้อเจ้าจังสาวมีห่าง
คนถามคำแพงเอ่ยเคยมีแฟนก็ตามมันธรรมดาแต่เตือนแล้วดังกันเอ่ยเคยแป้วเคยปอนก็บอกว่าแต่เป็นตะคาขันอายห้ามใจไว้กับพ่อฟังได้น้องเอ่ยไอ้บังเตยแม่ห่างคนไทย
สบายใจ
มากินเบิดใจจะพูดที่คุยเบาสวยสวยทั้งชมประตูกับหูได้นอเนื้อเย็นทุกเป็นแม่ห้างจะบ่ได้ห้างคือกระท่อประสบการณ์ก็คงมากพอทั้งที่นี้หนอก็เลยนิยมอ้าวนิยมนิยมที่นี่แสนนิยม
เต็มที่เลยพวกเรา
อยากแลจะลุ้นจะลองอยากจองแล้วผู้สร้างสมแม่ห้างจะเท้าตาคมเป็นหนึ่งในได้จะแล้วแก้วตาถึงมีรักที่ผ่านมาไม่เป็นปัญหาใดๆปัญหาบ่มีปัญหาอย่างเลยครับเลยโอ้สาวแต่ห้างหลังพี่ดาพี่ดีพี่ลีเดอร์ประสบการณ์งานปีก็สิ่งจะเพลงการพอแล้วให้ถึงจ้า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 จนไงมาหลายคนแล้วก็ตามต่างละมันบ่พังเต็มสากละมันบ่ห่างจังจะท่อได้น้องพี่จะควงพี่วีกับแม่ห้างแค่แล้วขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องปองฝ่ายนะครับที่มอบความรักให้กับสองศิลปินลูกแพร-ไหมไทยนะครับ ยายจืนหรือว่ายายมอด
แล
จ้า
โอกาสหน้าเจอกันไหมนะครับสำหรับสองศิลปิน
อยากแลจะหุ้มอยาก
เอาไว้ พอแล้วพอแล้ว นะครับพอเวลามันล้นมาแล้วครับศิลปินคนอื่นไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เฉลิมพลหรือว่าอีกหลายๆคนที่จะมาขับกล่อมให้พี่น้องมีความสุขช่วงนี้ผมไหมไทยพร้อมกับลูกแพร่ต้องกล่าวเข้ามาสบายดีสวัสดีครับ
แมน ไม่ธรรมดาพี่น้องมื้อนี้ศิลปินมาหลาย
จ้า สองพระเอกเพิ่นไปพักผ่อน
สองเถ่าเขามาคุยกันบัด
คุยกันตัวให้เพิ่นอุ้ยหยังอ่ะ ไม่หยังแตนไรติ
บ่เป็นแตนไหล
ไม่หยัง
ส่วนมากข่อยอยู่ ส่วนมากข่อยถึกแสงบ่ได้ตัว
มันเป็นหยังสื่อแสงบ่ได้
ข่อยแสบตาสายตาข่อยบ่ดีเด้เดี๋ยวนี้
เฮ้ยทั้งหลายเขามีแต่หิวแสง
แม้แต่ว่าข่อยเห็นแสงจังซี่ข่อยบ่เห็นหยังเลยมืดตึ๊บเลยบัดตะกี้ตะก้อนนี่สายตาข่อยดีดีเลยยายหมด
เอาเดี๋ยวนี้เป็นยังไงจืน
ว้ายเห็นหีเป็นสี่เลนแล้วเดี๋ยวนี้
อุ้ย เพราะจะได้มันก็เห็นคักป่านนั้น
ตาก็ยังว่าใส่แว่นตาเขาแล้วจะไปเห็นขาเห็นแน่ยังว่า
บ่
สายตาสั่น
สายตาสั่น
ตอนบ่ท่าน ดันได้ไปตัดแว่นนั่นเห็นหอดขนตาเจ้าของ พอจะใส่เข้าไปปั๊บเดี๋ยวนี้บูน่ะเลี้ยวไปเห็นหอดเสียงไหม
ปาดปานนั้นจะเจิญมึง
เจ้าลองไปตัดเบิ่งเด้อร้านแว่นท็อปเจริญอยู่อุดรนี่ พอไปตัดมาแล้วจะแม่นเห็นขาเห็นแน่บ่แม่นธรรมดาเห็นหอดหูจริงปิง
โอ้ เป็น มึงเห็นนี่ยัง มึงไปเห็นคักเห็นแน่ปานนั้น
<laughs>
เนี่ยพี่น้องมากันหลายมาจากหนองคายกะมี
แม่น มาจาก
มาจากปากคาดกะมี
ปากไทยกับมา
อ้าวอีนี่ก็ได้
หาไทยกับขาด
มันบ่มีปากมีแต่ปากคาด
เอาขาดกับไทยมานำกัน
โอ้ยเนาะ พี่น้องหามองนั่งมองเศร้า
ชั่วโมง ยังว่างไร
หมอเด้อ
เฮ็ด
ผู้ใดหูสึกว่าเจ้าของจะเป็นลม
ฮะ
หายใจบ่สะดวก
นั่น
มีรถ ambulance จากหน่วยกู้ภัย
จ้า ไปหาเพื่อนเพื่อนจะอย่าดมให้ดม
จ้าเพิ่นจอดอยู่หันหนุนเพิ่นสายไฟอยู่พุ่นเพิ่นมาอำนวยความสะดวกผู้ใดอยากสิเป็นวินเป็นหอนโอ้กูสิเป็นลมละสู
ผู้ใดอาการ ผู้ใด
ไปอยู่หันขอแอมโมเนียเพิ่นดม
แต่ว่าคันผู้ใดสิเป็นลมเด้อ
ไอ้สิ
บ่ต้องไปนั่นละ
เป็นหยัง
เป็นโลดเดี๋ยวนี้ค่อยฮ้อนฮ้อน
อ้าว
เป็นเนี่ยถอเป็นลมนะอยากให้ลมมาอยู่เดี๋ยวนี้สิเป็นจะคนเป็นโลดเพราะให้มันเย็นแน่
มื้อนี้ตอนนี้เฮาเว้าฐานักดนตรีเพิ่นสลับสับเปลี่ยนกัน
อ้าว แมนเพราะว่าทีมงานบัน
ชุดเมื่อกี้นี่เป็นชุดของคุณไหมไทยอุไรพรกับคุณลูกแพร
จ้า จ้า
บัดนี้สิเป็นทีมของเสียงอีสาน
แมนเพราะว่ากสิมอบความสุขกับพี่กับน้องให้พี่ให้น้องได้ม่วนกับ
จ้า
ผลงานการแสดงแต่ว่าคอยมักได้ไอ้หมด
แม่ อะไร
มักอีหลีผู้ใดสิหูจักได้ถ้าเสียงอีสานจะเปิดทำการแสดงเสียงอีพอเฮาผู้พ้นไหวชนไปเนี่ยว่าให้ฟังจักบาทเนี่ยไอ้
แม่นบ่ล่ะ
ว่าลองเบิ่งเบิ่งลบกล้ายางมาด่าเจ้าดอก มาที่เราก็สิแลน
Test ขณะนี้ก็ถึงเวลาทำการแสดงเข้าทีมงานเสียงอีสานแล้วนะครับ
ช่วงท็อปไล่ช่วงM150ช่วงนั้นเปิดซีดีปั๊บดนตรีสิขึ้นเด้ตึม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 
กูบ่ชินกับดนตรีมึงว่ะ
ก็ว่าดเป็นหยังเดี๋ยวเนี่ย พอดนตรีจบปั๊บ
บ้านพักเสียงอีสาน บ้านเลขที่5 5 5 บ้านหนองใสตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ร่วมกับบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์
โอ้ยคนหัวลุก
ผู้สร้างสรรค์ศิลปินที่มีคุณภาพ
คนหัวลุก
ขอจงมืออันสูงเกียรติของพระเดชพระคุณท่าน พบและสัมผัสกับผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีของทีมงานเสียงอีสาน ได้ณโอกาสนี้ เชิญครับ
ตำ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 หัวใจไก่ชนหัวใจไก่ชน
โอ้ย ขัดสิมาแปลงๆจังสิ กูหนีแล้ว
ไม่ใช่นกกระย่างแง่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 มาก่อนขึ้นเวทีเพิ่นสิมีคนมาโจมสินกระโปรงเพิ่นเด้
ผู้ใดมาจม
เอาก็ผู้ติดตามน้องน้ำไปจังเสีย
น้องน้ำแน่
น้องน้ำแน่ไอเดียวแน่
ไอเดียวแน่
หอบขึ้นมา
จ้ะ
พอแต่ออกมา
สาธุหยิบเอาเลยจ้ะ
ไก่ชนหัวใจไก่ชนคำพูดล้นละหัวใจไก่ชน อยู่หันแล้วบาดเนี่ยพอแต่ลองพี่โยกันนั่งอยู่นี่แม่ตรงนี้ ฟังแม่ก่อนนะลูกนะ ตาเก่า
กูบ่เกี่ยวเด้อ แม่ผมบ่เกี่ยวเด้อ
ได้ค่าน้ำมันไปกูบ่นบ่น้องมือ
มื้อนี้งานบุญงานกุศลจะบ่ซีเรียสอย่างหลายนะจ๊ะนะครับมวลน้ำกันมื้อนี้อาจารย์เฉลิมพลมะละคำแล้วก็มา
อาจารย์อันนั้นก็มา
แล้วก็ สนธยากาฬสินธุ์
เนี่ยหมอลำตั้งแต่ คอยเป็นเด็กน้อยพุ่น
ปาดมันคือสิโดนตายมึงแท้จืด
จนเราเฒ่า
มึงลองว่าไหมมันกันนะเมื่อกี้
ตั้งแต่ คอยเป็นเด็กน้อย สนอีพอสนธยากาฬสินธุ์ก็มาก็ยังว่า ถ้าเบิ่งเราสิมาล่ำ
โอ้ยสิมายังเราตายแล้วสอนเพชรนั่นน่ะ
ตายตะโดนแล้ว คือเพื่อนผู้ตายไม่หมู่บ้านเมื่อก่อนนี่มานั่น
มึงอย่าไปหาให้ผัวมึงมาแม่นติ
ให้มันตายผู้เจ้านั้นมันก็ตายต้น
อันยุนานี่ก็เฮ็ดบุญไปเรื่อยๆได้นะจ๊ะ
ได้คือกัน
ต่อยอดกองบุญน้ำกันนะจ๊ะแล้วก็รับวัตถุมงคลไปนะจ๊ะขอบคุณ เจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่ดูแลความสงบเรียบร้อย อยู่หน้าเวทีนะครับแล้วก็โดยร่วมทั่วไปแล้วก็แม่ค้าแม่ขายหลายหลายคันผู้ดาวหิวก็ลุกขึ้นไป อุดหนุนกันสนับสนุนกันคันแม่นขายบ่ดีข่อยก็สิบอกสูตรดอกเด้อแม่ค้าเด้อ
โอ้ยบอกเพิ่นแน่เพิ่นยังถามมาโอ้ยมื้อนี้งานฟรีกับคนก็หลายจักสิได้ขายบ่ได้ขายโดยเฉพาะ แม่ค้าขายแกงเส้นเด้อเมืองอุดรเฮานี่ขึ้นซื้อเลื่อนน้ำเด้คันหมอลำหรือว่ามีวงดนตรีหรือว่ามีมหรสพนี่แม่ค้าขายแกงเส้นเนี่ย คันไปอยู่ไกลๆหรือว่าคันไปตั้งอยู่มุมมืดหลายบ่มีหม่องตั้งยายหมอดเลยเขาสิบอกสู่ฟังข่อยไปเห็นอยู่ทางบันแดงพี่บุญลักษ์ไม่ไงนำบ่ได้ขายได้ไหมค่ะ บ่ได้ขายเลยเราอยู่ไกลหมู่
เป็นหยังคืออยู่ไกลหมู่ เฮ็ดจังได๋สิได้ขายบัด
ก็จังว่าดิแล้วบอกสูตรแล้วแน่เส้นนั่นไข่เต็มหม้อยังก็บ่ได้ขาย
โอ้ยคันขายบ่ดีบอกกูนี่กูจะไปบอกสูตรให้
เอาบอกแน่
ประกาศอยู่นี่ก็ได้ยินดอกแม่ค้าเอ้ย คันอยากขายของดีนั่นเอาสูตรข่อยไปเด้อ
เฮ็ดจังได
ให้เพิ่นเซ็น เส้นกินกันอยู่หั่นล่ะไปนำเก็บเอาบัด
สิไปเอาค่าเซ็นน้ำไผน่ะบัด แล้วก็พยายามเด้อ
พยายามหยัง
ขอลองแม่ค้าอันแกงเสร็จเด้ออันตีนไก่เนี่ยให้มันเปียเนี่ยเด้อ มันยำยาก
อันเส้นนั่นก็ตัดแน่วะติ
ตัดแน่ฮะแล้วจะตักขึ้นมาใส่ปาก ยำเข้าไปได้ดูดได้บัดนี้ดูดหางเส้นฟาดตาไปเข้าไปเดียวเลยเอ้ยเศร้าฟ้าอยู่
เอาว่ามันฟอนมาแม่นติ
พอแล้วเส้นหางเส้นฟาดตา บักพริกกับพยายามเด้ออย่าให้มันเผ็ดเกินเหตุเด้อ ที่บอกเลี้ยงบักพริกก็เห็นกับปลูกอยู่ในอายุโตเนาะ อยู่โตที่ตั้งเพิ่นจันชดจันแกงเส้นน่ะเพิ่นเขียนไว้เนาะ บัญชีเฝ้าขายคือใดบุ ไปเขียนไว้อันนี้พริกป่น อันนี้น้ำปลา
อันนี้น้ำส้ม
เพิ่นเขียนอันเพิ่นเขียนไว้ไหมเพิ่นเขียนไว้น้ำปลา เพิ่นเขียนไว้ว่า น้ำตาลว่าสั่นพอก็เปิดออกไหมแดงจึงครึง
เพิ่นเขียนว่าน้ำตาล แต่ว่าเปิดออกเป็นหยัง
บักพริก
เอาคนเขากินก้อนเขาสลับฝา อันประกาศบอกนะเด้ออันพี่น้องที่ยืนอยู่หันนั่งลงจักหน่อยแน่ว่าฉันเพิ่นยังมาบอกว่าหนึ่ง
ซุ่มยืนอยู่นั่นบ่แม่นเป็นลิซี่ดวงบ่
โอ้ยมึงกับ
เอาดากมานำบ่เอาดากมานำบ่
เพิ่นเอามาอยู่
เอามากันนั่งลงผู้ทั้งหลังเขาบ่เห็น ผู้ทั้งหลังเขามาที่หลังเขาเห็นแต่ดากเจ้า
เอาเพิ่นจะนั่งจะได้ดากเพิ่นมีสองเปียงหนึ่งอ่ะ
เอาใส่มีจักเปียงสั่นน่ะ มันก็มีสองเปียงบนตัวดากคนนั่นน่ะ
ที่
บาดดากเพิ่นงามเลยเดี๋ยวนี้
เอาเพิ่นสินั่งดอก
ดากเหี่ยวเมาเต้าอยู่ดากเป็นเบาหวานคือใดบุ
ยันแต่อยากเป็นเถาะโรคภัยไข้เจ็บ
บ่ดากเพิ่นเป็นเบาหวานดากเหี่ยวๆคือข่อยนี่ล่ะนี่
<laughs> โอ้ย
สร้างมันตอบพี่น้องเอ้ยทุกผู้ทุกคนก็มีโรคมีภัยเบิดดอกละ
เอามึงมีบ่
บ่ให้ข่อยนี่กองเอเล่ข่อยเป็นหลายอย่างคือหยังนี่ตัว
ห่วย
ได้เบาหวาน ความดัน ไทรอยด์ก็เป็นด้วยนี่
ไทรอยด์อีก
ไขมันในเม็ดเลือดก็เป็น
นั่น
เป็นฮอดหนีบ่ได้ข่อยเนี่ย
อันนั้นกูก็เป็น บ่ว่าแต่มึงดอกพี่น้องก็สิมีอยู่หั่นล่ะ
เป็นทุกผู้ทุกคนทุกเฮาขัดบ่ทุกคนขัดบ่มีหนี้บ่มีสินมันก็บ่มีแห้งสู่มันสิป่วยปานใดก็สร้างไกลปานใดก็ต้องไปเพราะว่าย้อนหนี้
กันนี่แล้วย้อนมีหนี้มีสินนี่แหละโอกาสของเฮามาแล้วเด้จักหน่อยเพิ่นสิเลือกตั้งนี่ก็คือเอา
นั่นแล้ว
นโยบายเพิ่น
แม่น
ใดสิพาเฮาห่างเฮามีก็เบิ่งเอา มักไผมักมันเนาะ
เขาเจ้าว่า รักพักบอกเขาเอิ้นหยังก็เขาว่าบ่เป็นไว้คอยฟังแน่
คือว่ากูก็ว่าบ่เป็นคือกันนะกูบ่เป็นคนหาเสียงเนาะ
แล้วก็บอกพี่บอกน้องนำจะนอนหลับทับศีดวันที่14พฤษภาคมเนาะ
แม่น
เพิ่นไปใส่สิทธิ์ใส่เสียงเด้อพี่น้องเด้อเลือกคนดีเข้าไปให้พี่น้องได้สบายใจเพราะว่าบางคนก็ทุกข์ใจมาโดนแล้วอดเอาอดมาคักอดมาแน่เอาให้มันสบายใจ รัก ไอ้หมอจะไปใส่ ไอ้หมอ
บุญหลง
โอ้บุญหลงก็มาติ
บุญหลง
ด
มึงอย่าฮ้องคักหลายอยู่ใกล้ๆกัน
บ่ห้องจังไดข่อยบ่เคยเห็นมึงหลงหัวโล้นจักเทื่อ
บ้านนี้บ่แม่นหัวลงหัวโลนนี่นี่
หัวเป้า บ่หลงหัวเป้า
เขา เพิ่นบวช
ฮะ
เขาบวชพระ
บวชพระกสิก ครับ
ซื้อแค่หยัง
เอา
อัน
ก็สึกว่าบวช7 มื้อไหม
ไอ้หมอดโอ้ยสิบอกสู่ฟังเด้อ เอาตัวอย่างพระอาจารย์สำเนียง
หยัง
จังได
แล้วว่าสึกไปเฮ็ดหยังบ่มีเงินใช้แล้วว่า
<laughs> วางแต่
สึกไปเฮ็ดหยังสึกแล้วมีแต่หนี้ว่าซั่นแล้วว่า
กูได้ยินเพลงอันหนึงคือแม่นอาจารย์สำเนียงฮ้องมาจาก
เพลงหยัง
เจือยแจ้วแววเสียงสำเนียงขับร้อง
แม่นเพลงนั่นล่ะ
แม่นอีหลีแหละ
เพลงเรา
เราอยู่นั่นอยู่เด้อ
เออบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวนี้เว้าทานักดนตรีเด้อพี่น้องว่ามีหยังเนี่ยว่ากันไป
คุณยายระวังอันฐานนักดนตรีคิดว่าสมัยเก่าๆที่ว่ายายจืดแล้วไปสัมผัสนักดนตรีนะ
มึงคือเฒ่าแห้งแท้สมัยเก่าๆว่าดีไหม
มันก็จะไป
สมัยเก่าเท่าเดียวก็ได้ดอกหลา
เออสมัยเก่า
เอออย่าว่าเก่าๆเด้คันเก่าๆนี่ซักจังได๋ก็บ่สะอาด
<laughs> ผมเบิ่งตลกอัน เสียงอีสานชุดที่หาน่ะตอนนี้ยายจืดไปสัมภาษณ์นักดนตรีนะ อยากให้ไปเบิ่งอีกเนี่ยสันเดว่ามีผู้ใดเนี่ยมันสมัยใดแล้วสันเดเนี่ย
โอ้กูไปเบิ่งก่อนนะ
ไปย้ายก็ไปนำกันไป
ไปจังใดมาจังใด
ถ้ากูบ่ทันเฒ่าไหม
มันอีหยังแน่ล่ะชมาหลายแท้
ป้าดมันคือเฒ่าแห้งแต่เจื้น
โอ้ยบ่แม่นธรรมดาได้เอาข้างกอไปพุ่นล่ะโอ้
แห้งว่าเฒ่าก็เฒ่าคักแท้เด้บัดเนี่ย
แห้งเว้าแห้งเถ่า
จักน้อยแข้งข้านมือต้น
มันมีหยังแน่ล่ะนักดนตรีอยู่เนี่ย บาดเขาเอิ้นอีหยังแน่ล่ะล่ะ
จะเป็นไหปลาแดกก็นั่งอยู่หั่น
สวัสดีจ้าเออปาดชุดจำได้บ่ชุดนี่ตั้งแต่สูบ่ทันเกิดพุ่นเด้
ผู้ใดล่ะผู้แรก
แท้ ไอ้ไผแน่บูจำบ่ได้เบาหวิวบ่
บอกซื้อว่าจังไดอ่ะ
เออผู้ใดล่ะชื่อว่าจังไหนจานแป๊กบ่
<laughs> อาจารย์โป้ง
จานโป้งบ่ บักอันนี้ออกย่ำออกพรรษาเด้
เปลี่ยนคือวางสันยาย
โอ้ยแม่นเบงว่าซั่น
ฮะ
เบงก็บ่ออกเขาจุดกระโพกโป้งไปเด้อว้าว้าว้า
ได้การแฮง
เอาอีหลีเด้แต่ละคนสมัยตะกี้น่ะ ตั้งชื่อลูกนี่มันมีที่มาเด้
ว่า
เออ ออกอยู่เถียงหน้าก็ซื้อบักหน้า
ครับ
ออกอยู่ทงนั่น จังโตนี่ซื้อหลงนี่ คือพ่อกับแม่บ่ได้ตั้งใจ
บ่ได้ตั้งใจเฮ็ดกัน
บ่ได้ตั้งใจให้มึงออก
<laughs> มันหลงมาจังไดบุ
มันหลงมาจังไดบุนี่แล้วบ่คิดว่าสิได้บักอันนี้มา
ครับ
เออ ลูกสาวก็ได้ ลูกชายก็ได้ แต่ว่าผู้นี้ บ่อยากให้มันเกิดไว้ มันหลุดออกมาก็เลยว่าบักหลงสันเด้ มันมีที่มา
ครับผม
คือยายจื้นคือกันเด้
อาจารย์จืดที่มาจังได
ชื่อสถิต
ชื่อสถิตชื่อจริง
เออที่มานี่ชื่อสถิต
ครับ
สาเหตุจังได้ชื่อสถิตกะ
คือ
พ่อตั้งให้
พ่อตั้งให้
เออ
เพราะ
เพราะว่าเพิ่นหาซื้อใช้บ่ได้อีกแล้ว
<laughs>
สถิตในดวงใจ
อ๋อ
คือ
ชื่อมึงคือม่วนแท้เจื้อน
เอาบ่ม่วน โอ้ย แม่ยายยงมา
เจื้อน เจื้อน
เอามึง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
การเด้อ ไปอยู่ป่าเล่าข้องถาป่าหญ้าข้องกินเด้อพ่อเอ้ย ข้อยว่าเป็นเจ้าสิบ่มา
เมื่อมาจากไหนก็คือฮอดพ่อใหญ่หลอด
จ้าให้
จ้า บ่ให้จังได๋จะบ่รู้อย่าบ่
ปานนั้นละว่าไปตัดแว่นตรงแว่นตามา เห็นนู่นเห็นนี่เป็นสี่เลน มึงเบิ่งดีๆนะ มันบ่แม่นแม่ยายยง
หา
เอาอีห่ากินผักมึง กูก็ตื่นคือกันเว้ย
ผู้ใด
ถืกแล้ว เอิ้นว่าหันถืกแล้ว
เอิ้นแม่ยายยงบ่
หานั่นถืกแล้ว
หาบ่ โอ้ แม่ยายหาบ่เนี่ย เห็นไป
หา
เห็นแล้วบ่
บ่
ซื้อเขา
แล้วมึงสิหาไปฮอดไส
เอาหาอยู่ป่อมๆ ปานนี้แล้ว
โอ้ หาอยู่ป่อมๆ หังบ่มีจักเทื่อ
เอาลุกขึ้น ลุกขึ้น
ปาด บ่คืนบ่ฝัน คนยังจะมาคือกันคักแท้ ยายมอด
เอ้า
ที่พ่อจะ
โอ้ย อีห่าลงเดียดมึงเอ้ย พวกสิตายดับแนว
โอ้ย อีตับหวานมึงเอ้ย
โอ้ย เป็นตาซอยจุเถอะวะ
กูก็คิดอยากคือกันละสู
เอา
วันศีลมื้อนี้เพิ่นบ่ฆ่า
เตี้ย
เออ ถ้ากิน 6 ทุ่มตอนขึ้นไป
กูถามมาอื่นก็ได้
ซุ่มขางัวขาควายกำลังฝนมีดอยู่เดี๋ยวนี้
มึงก็ฮู้ว่ะ
หลัง 6 ทุ่มมันจังสิฆ่า
ฮ้อนวะพี่น้อง
โอ้ย มึงจะถามนี่ถามยามหนาว มึงมาถามยามสี่มันก็บ่ได้เด้
บ่แม่น
อันนี้หน้าฮ้อนแท้ๆ จะไปถามว่าฮ้อนบ่นี่ มีแต่ผีบ้าเท่านั้นสิตอบว่าบ่นั่น
เอาคือฮ้อน คือยาก
คือยากอีหยัง
อีหยังมันก็สิสุกเบิดแล้วคือว่า
บ่กล้าสุกดอก มันหัวกระบวบ
<laughs>
โดยเฉพาะคันเดินจังซี่ก็บ่ปานใดดอก เดินนี่คันเป็นเดินปูนละมึงเอ้ย
เป็นจังใดล่ะครับ
ห้วยแดดฮ้อน ยามกลางเว็นฮ้อนๆ เนาะ คันมานั่งเบิ่งคอนเสิร์ตเนี่ย หีสุกแล้ว
จะเป็นเว้าหลอด
เดี๋ยวกูไปซื้อน้ำจิ้มก่อน ขวดเท่าไหร่วะ
เจ้าไม่เห็นหยัง
กิมหีนะ
บอกว่ามึง เว้านะมันเป็นไปได้แน่สัว
เอามันฮ้อนเด้ นั่งทับเด้ เออ คันฮ้อน คันสิเอามาดึงมาไว้บ่ามันก็บ่ได้เด้ ถ้าเขาลักสีสิว่าจังได๋
โอ้ย มึงสิไปหยังจื้น ยันเขาลักสีก็ติดว่ากล้องวงจรปิดไว้จ้ะ
บ่ไปหยัง มันลักกันคือเก่า เออ แนวหมู่นี่ เอาอดทนเอาพี่น้อง อากาศฮ้อน แต่ว่าเฮาอย่าไปฮ้อนนำอากาศเด้อ เออ ถือว่าเฮามื้อนี้มาเอาความสุข เอาความม่วน เอาผล มาเบิ่งผลงานการแสดงปี 66 บางคนปีนี้ยังบ่เอาหาไปไส
อยู่พี้
โอ้ย
เออ อย่า จักหน่อย เฝ้าหลบเลยนะ จักหน่อยอาจารย์เฉลิมพลแล้วก็จะขึ้นมา
เอาแล้วร้องเพลงหยัง
ทนรอพี่บ้าง จะหาทางแวะไป
เดี๋ยวนี้แล้วได้
ให้เห็นใจคนมี
โอ้ย คันเว้าก็จะแม่นลวงทำนั้นเขาฮู้จักแล้วล่ะ
อะหยัง
เพียงแต่สิถามว่า บ่แม่นมาส่ำนั้น
เออ
พ่อใหญ่ยอดรักมาเผาบ่ทันมื้อนั้น
ยอดรัก
เออ พ่อใหญ่ยอดรักมาเผาอีพ่อหลอดบ่ทันมาเมื่อวาน
ขอกราบขอบคุณที่ได้รับไออุ่น การุณจากแฟนเพลง
พรศักดิ์จอดรถว่าหันวังข่อยมาว่าหัน
มีเมียเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คร่างกาย
ออกมาแล้ว
ไม่ต้องนึกอาย
จอดอยู่ท้ายกันเลย จอดอยู่ท้ายกันเลย ไอ้ยิ่งยง ไอ้ยิ่งยงก็มา
ยอมรับโดยดีว่ามีเมียแล้ว เคยรักเมียแน่วแน่
หัวก็ออกป้ายางไอ้ไม่พี่ลมพรแหม
ไม่ หมู่เฮาคือผู้อยู่เบื้องหลัง
จอดบ่ได้
มาแล้วมาแล้วอาจารย์หำเฉลิมพล
มาฮอดแล้วบ่
เออมาหอดแล้ว
บัดนี้ก็สิแม่นเล่าเด้อบัดให้พี่น้องได้ม่วน
บ่แม่น
ฮะ
เราอยู่ใส่ล่ะ
บอย โอ้ย
ก็มึงว่าอาจารย์หำมาเนาะ
สิ <laughs> โอเค
เอาหูไปใส่หลง
เอา เล่นต่อกันนี่ก็ว่ามันสิฮู้จักกันเด้บ่ได้ไง
เขาเล่นแต่เพลงแรกมึงบ่ฟังแต่เพลงพ่อใหญ่หำ
บ่
ขอโทษครับ
โอ้ยบักหลง จะเป็นมึงสมสื่อมึงเนาะ
คู่หยังคู่หยังนี่
อ้าว
คู่พลาสติก
แน่
บ่มีผู้ใดว่าคู่เหล็กเด้อนั่น
เขาเอามาหยังความหมายเอามาหยัง
เอามาให้พี่น้องเบิ่ง
อยู่ในนี่มีแต่เงินตอนนี้เงินเพิ่นมาทำบุญนำ
คันพี่น้อง พี่น้องอยากมาทำบุญ
ทำบุญนำคุณแม่นก
เอาใส่โคหา แม่นกว่าท่านตาย
โอ้ยแม่ยายนกเราเป็นอันเจ้าภาพ เราเฮ็ดบุญให้พ่อใหญ่หลอด ประมุขบ้านตองห้า
เจ้าก็คือบ่ว่าเฮ็ดบุญนำพ่อใหญ่หลอด
คุณพ่อหลอด
ไปเฮ็ดบุญ นำแม่นกวันนี้แม่เราบ่ท่านตาย
เฮ็ดบุญน้ำแม่นกท่านไปหาพ่อใหญ่หลอด ฝากไว้อีจืน
ฮะ
มึงอย่าเว้าทั่วทีบทั่วแดนแล้วให้เว้าหากูเลยได้ไหมยายนก
ระวังเลย
อย่าเยอะอย่าเยอะผัวกูตายแล้วนะอย่าเยอะ บัดนี้กูจะให้แท่นผัวกูพะนะ
อย่าเยอะ
ให้พี่น้องมากินมาทานน้ำนี่
ท่านจะซื้อบ่ต้องกินดอกพี่น้องมันกินบ่ได้เด้คู่เนี่ย
โอ้ย
เอาไปผูกไว้พุ่นในหน้าลง
คู่ก็บ่อยู่พุ่นโซขาดสองเที่ยหรอ
ท่านย่ำเป็นเพื่อนว่าน่ะนะมันจังดีตายไปแล้วเอาไปยังบ่ได้ ได้ตั้งแต่กระตาห่วงหักมีดประคอดวงเดียวกับบานเพ่คมเป
นั่น
เล็กปีกับเสียเมียนโคถังกะมั่งสอดเขาสิมอบไปเจ้าย่ำเขาสู่ขุม มีตาด้านแล้วเป็นคนในหูจักกินจักท่าน
เออ
ท่านไปละจืนเจ้า
ท่านแล้ว
ท่านจักบาท
นับเบิ่งเอา
จักบาทยายหมอดเราท่าน
นับเบิ่งเอาอยู่ได้หั่นละ
มันบอกให้นับเบิ่งเอามันโยนตังเหรียญใส่นี่แหละกูหาก่อน
เอาคือท่านหน่อยแต่ท่านเหรียญ
เอาคันท่านมีเท่าไรท่านเบิดมันก็ถูกเจ้าของตัว
มันก็บ่ฮู้จักอีกท่านเหรียญน่ะมันดีแล้ว
ดีจังไดเด้
ห่วยนั่นตัวนั้นมันอมหมูเปื่อยนั่นสู
ถูกต้องเจ้าเว้าถูกแล้วอมบ่เปลี่ยนแล้วบ่แล้วคันข่อยมีพันข่อยท่านพันข่อยได้เรียนไปได้ ข่อยได้ต้องได้เรียนหนังแท้แน่นอน
หนังเรื่องหยัง
พรุ่งนี้กูจะเอาอะไรแดก ค่าไฟกูก็ขึ้นแล้วนะเดือนนี้นะ
เอา
ปกติแล้วนะปกติเดือนละ270หรือ220
ตอนนี้
เดี๋ยวนี้300กูไม่เคยได้ใส่ไฟเกินกลางคืนเลย ยังหย่ำมึงเอ้ยขึ้นคักๆโลดเด้อ
โอเคหรือยังจ๊ะอาจารย์นักดนตรีจ๋า
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วแต่ว่าเพื่อสีเช็คเศร้าเพียงหนึ่ง
โอ้ครับเช็คซาวเพลงหนึ่ง
เดี๋ยวหนูจะเช็คให้
โอ้ยอย่าว่าหนู
หนูหลงเหรอ
ปะ
ไปไหน มึงอย่าพากูเว่าไทยไม่เว้ย
เราเข้าไปให้หนูร้องเพลง
เหรอ
อุ้ยเราแท้กับเป็นตัวนี้
ว่ากูก็เป็นห่วงคุเนาะสู
เนี่ย คอยว่าน่ะตัวสะพอใบลอยในกระตาออกบ่เบิด
ใช้ไล่กูนะมดเท่านั้นกูจะตั้งไว้นี่เด้อผู้ใดอยากต่อไม่ต่อ
ให้พี่ให้น้องได้ฟังช่วงมิกเสียง
ครับผม
เดี๋ยวจังมาพบพ่อกันบ่ท่านได้เมื่อง่ายดอกรถออกบ่ได้
ผลงานเพลงที่จะเช็คซาวด์คือ
ข้าด้อยเพียงดินครับ
โอ้โหเพลงนี้ความหมายดีมาก
ครับ
เพลงหยังเกาะ
ข้าด้อยเพียงดิน
มันอยู่ไส
ฮะ
มันอยู่ไส
ข้าด้อยเพียงดิน
อะไรอยู่ไส
อ้าวมึงบ่เข้าใจติ
บ่
ชื่อเพลงไหม
ติ
ข้าด้อยเพียงดิน
เพราะว่ามีค่าสนี
<laughs>
เชิญ
เลิกมองดูฟ้า ก้มหน้ามองดิน เพราะพี่จนต้อยต่ำถูกประนามยามหมิ่นว่าศักดิ์ศรีเพียงกาซ้ำมีค่า เพียงดินมีว่า ทวินหวังจะบินเทียมหงทองเคยมองดอกฟ้า เดี๋ยวนี้ไม่กล้า จะมอง เพราะเจ้างามสง่าพี่ไม่กล้าแต่ต้องเจ้าอยู่สูงสุดซอยดังเดือนลอยละล่องกระต่ายน้อยคอยมองไม่แคล้วต้องมองโซบเศร้า เลิกแบ่งชั้นกันเถอะนา น ลืมสักดีนาเถิดน้องเจ้า เลิกอยู่อย่างดอกฟ้ามารักเจ้ากาคนเก่าได้แต่เพ้อแต่ฝันจนคนยันเย้ยเราจึงต้องเศร้าเพราะค่าเราเพียงดิน ลา ก่อนดอกฟ้า น้ำตาไหล ริน ใครจะเห็นคุณค่า น้ำตาเราชาวดินคนเหยียดยันกันทั่วว่าเป็นวัวลืมตีนดินเอ้ยดินควรนึกถึงถิ่นเจียม ตน เลิกแบ่งชั้นกันเถอะนะ ลืมสักนี่นาเถิดน้องเจ้า เลิกอยู่อย่างดอกฟ้ามารักเจ้ากาคนเก่าได้แต่เพ้อแต่ฝันจนคนยันเย้ยเราจึงต้องเศร้าเพราะค่าเราเพียงดิน ลาก่อนดอกฟ้า น้ำตาไหล ริน ใครจะเห็นคุณค่า น้ำตาเราชาวดินคนเหยียดยันกันทั่วว่าเป็นวัวลืมตีนดินเอ้ยดินควรนึกถึงถิ่น เจียม ตน
เจ้าของเขาบอกว่าคนละเศร้าคนละเศร้าใบเศร้าสุดท้ายแต่เพิ่นว่าทำบุญ
กูบ่รู้ล่ะพี่น้องเขาบ่เข้าใจนะมึงดอกว่าเขาให้ส่วนโต เขาแม่กูนั่งอยู่พุ่นกูก็เอาอีห่านมาเอาเงินใส่ถุงเจ้าของ มึงบ่อยากอายติ
เอากูเคยถูกมาแล้วล่ะ ให้กูถูกต่อไปรถเด้อ ต้องงวดวันหนึ่งกูก็บ่ถูกละเลขก็ได้
ว่าไปหยังดอกไม่ใช่นกแล้วเตรียมไปให้อยู่
อายุ เงินบ่ไอ้
ก้อนหินอยู่หน้าห้านนี่ล่ะนี่
เอาไปย่างก้อนหิน กลับมาอยู่บ่ลูก เออแท้บ้านเฮามาหลายบ่
บ่ไปแม่มันดอกสันฟ้าจะเข้าไปเลยบ่ไปซ้ำ
อันนี้ครับ โอ้ลอง
โอ้
ให้อายุมั่นขวัญยืนให้มีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บ
เอาของผมไปใส่
ครับ
เบิดแล้ว
หลวง
เบิดแล้วยายจื้นเอาช่องใบมาหั่น
แม่นได้มากกับลงครูคือเก่าหั่นล่ะ
เชิญเชิญ
จ้าจ้า
ได้อีกแล้วได้จื้น
เฮ็ดบุญนำแม่ว่าซั่น
เฮ็ดบุญนำ เฮ็ดบุญนำไผ เฮ็ดบุญนำไผ เออก็ว่าซั่น
เฮ็ดบุญให้พ่อหลอด
คันเฮ็ดบุญนำข่อยข่อยสิตายเดี๋ยวนี้ล่ะ
เอาบัดนี้เข้าโชว์เลยดีกว่าเวลามีหน่อย
จ้า
เมื่ออื่นนี่ทีมงานเสียงอีสานเดินทางไปแสดงที่จังหวัดอุบลราชธานี
จ้า
จ้า เอาไม่เสียเวลาเนาะบ่เว้าหลายใหญ่ห่าง
เอาประกาศ
เข้าผลงานการแสดงของทีมงานเสียงอีสาน
ประกาศให้แน่ ประกาศแบบพ่อหลอดน่ะ
เอาสติ
เอาเลย เอาเลย เอา
จ้าแม่
ก็ห่วย
โอ้ย คันเห็นอุไรพรกูแล่นโลดกูย้าน
เอาผัวคือตายหลายมื้อแล้วคือใส่ชุดดำน้ำเศร้าใส่แท้ ใส่ไว้ทุกข์ให้ไผ
ไว้ให้มึงหั่นแหล้ว
ไปกันก่อนกู
กูว่าแล้วตัว มาจากนี่แม่จ๋า
เห็นอุไรพรแล่นโลดตัว
เดี๋ยวกูสิบอกพ่อหลอดไปหามึง
เสียใจตายไปแล้วบ่ได้ยินหยัง
ด้วยความเคารพเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ฟรีคอนเสิร์ต ขอทำความเข้าใจกับพ่อกับแม่ กับพี่กับน้อง